จัดการความคิดโทษตัวเองยังไงก็เวลาที่คนเรามีความคิดโทษตัวเองนะครับมันคือการที่เรามีโฟกัสกับความผิดพลาดนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่โทษตัวเองรู้สึกว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่ดีพอมันพลาดไปหมดเลยก็ที่มาที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากการเลี้ยงดูนะครับคุณอาจจะโตมาในครอบครัวที่แบบพ่อกับแม่ค่อนข้างแข็งมีความคิดเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์คุณไม่ค่อย balance ไปกับเรื่องของการชื่นชมคุณนะฮะคุณก็เลยเก็บวิถีการมองโลกพวกนี้เข้ามาในตัวนะแล้วคุณก็มองโลกผ่านแว่นตาของความโทษตัวเองนะครับเช่นยังไงบ้างประโยคว่าเออแกมันไม่ได้เรื่องแกไม่มีทางทำอะไรได้สำเร็จหรอกนะจริงก็จะพูดเพื่อแบบเราทำให้เรา drive ตัวเองขึ้นมานะแต่พอเขาพูดแบบนี้บ่อยๆเราก็จะมองโลกเป็นแบบนี้ว่าเราไม่ได้เรื่องและเราไม่ไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จหรอกแล้วเราจะรู้ที่มาที่ไปของความคิดโทษตัวเองได้ยังไงนะครับมีสองวิธีนะครับอันดับแรกคุณย้อนไปในอดีตนะครับนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณพูดคุยกับคนสำคัญแล้วคุณรู้สึกแย่คนสำคัญคืออะไรพ่อหรือแม่พี่น้องป้าลุงป้าน้าอาก็ได้นะที่พูดกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่นะครับมันเป็นประโยคคำพูดประมาณไหนนะครับแล้วคุณลองลิงก์ว่าประโยคคำพูดพวกนี้นะมันคล้ายๆกับประโยคที่คุณบอกตัวเองในช่วงปัจจุบันหรือเปล่าและที่คุณทำพลาดแล้วรู้สึกแย่ที่สองคุณลองสังเกต pattern เวลาที่คุณทำอะไรได้สำเร็จนะแล้วเวลาที่จะสำเร็จเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าฉันเก่งฉันภูมิใจในตัวเองที่ฉันทำได้นะแต่ในบางคนนะฮะที่ความมีความคิดโทษตัวเองบ่อยๆเนี่ยก็จะคิดว่าเออมันฟลุกหรือเปล่ามันแค่แบบโอกาสมันโอเชพอดีมันก็เลยทำได้หรือว่าจริงๆหรือฉันมีคนช่วยหรือเปล่ามันก็เลยทำได้สำเร็จหรือแบบการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นฉันเลยทำได้นะครับซึ่งมันทำแบบนี้นะครับมันเหมือนกับการ discredit ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของความคิดโทษตัวเองเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครมี pattern ของความคิดแบบนี้ก็ลองแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุณมี pattern ของความคิดเป็นประมาณไหนโอเคแล้วจะดีลกับความคิดโทษตัวเองยังไงนะครับอันดับแรกคุณต้องรับรู้ถึงความคิดโทษตัวเองก่อนนะครับเช่นอะไรบ้างคุณจดมาในแต่ละวันนะครับถึงความคิดของคุณที่คุณรู้สึกแย่ในแต่ละวันเป็นเรื่องอะไรบ้างและความคิดเป็นยังไงนะครับให้คุณเห็น pattern ของความคิดก่อนแล้วก็ถ้าคุณคุณเห็น pattern มากขึ้นเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอ่ามันเป็นแค่ความคิดต่อสถานการณ์พวกนั้นมันคือ opinion มันไม่ใช่ fact หรือความจริงนะครับอย่างที่สองคือคุณเริ่ม challenge ความคิดตัวเองนะครับว่าความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับคิดด้วยตัวเองก็ได้หรือถามจากคนอื่นก็ได้นะครับและถ้ามันจริงเนี่ยคุณคิดต่อว่าอีความคิดพวกนี้มันจำเป็นมีประโยชน์ต่อฉันไหมหรือมันไม่มีประโยชน์เช่นยังไงบ้างความคิดที่ว่าฉันไม่มีวันทำอะไรได้สำเร็จหรอกอันนี้ความคิดนี้ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ทำให้คุณพัฒนาสามคือการฝึก self compassion นะครับอ่ามันเป็นความคิดในการตัดสินตัวเองให้กับเหมือนเราตัดสินคนอื่นนะครับอ่าผมมีทำคลิปเรื่อง self compassion อยู่ในช่องนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ในแคปชั่นอย่างที่สี่คือฝึกความคิดให้มีลักษณะ healthy แล้วก็ supportive ตัวเองมากขึ้นเช่นยังไงบ้าง ลักษณะที่ความคิดที่เป็นลักษณะ fixed growth mindset คุณอาจจะได้ยินกันบ่อยนะ fixed mindset เราจะโฟกัสที่ปัญหาแล้วก็ความผิดพลาดของเรา ถ้าเราผิดพลาดครั้งหนึ่งเหมือนโลกมันแตกสลายเลยนะโป๊ะไปเลยนะฮะแล้วก็เราจะมีลักษณะความคิดที่มันขาวกับดำนะเช่นถ้าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยแปลว่าเราแย่ไปเลยนะครับแต่ถ้าคนเปลี่ยนความคิดเป็นลักษณะที่มันเป็นลักษณะ growth mindset เนี่ยคืออะไรนะมันคือการที่เราความผิดพลาดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสในการพัฒนาของเราแล้วมันก็เป็นโอกาสที่เราล้มลงมาแล้วก็ชูตัวเองขึ้นไปนะครับนี่ลักษณะของ growth mindset นะครับซึ่งก็ลองศึกษาได้มีมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความคิดโทษตัวเองอะไรพวกนี้นะก็ลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดหัวใจกดเซฟคลิปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ